กู้ร่วมคือโอกาสของคนที่กำลังจะซื้อบ้านจริงหรือเปล่ามาฟังกันค่ะ คือต้องบอกนะคะว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่เราจะซื้ออสังหาปกติแล้วเนี่ยวงเงินน่ะถ้าเกิดเราจะกู้คนเดียวเนี่ยก็จะดูเรื่องของรายได้เป็นหลัก แล้วบางครั้งเราก็จะมีภาระหนี้อื่นๆ เช่นผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตอยู่นะคะ อันนี้ก็มีผลต่อเรื่องของวงเงินกู้ เพราะฉะนั้นบางทีเราอยากจะได้บ้านราคาเพิ่มขึ้นจากวงเงินจากเงินเดือนของเรา เช่นรายได้เรา ห้าหมื่น อาจจะกู้ได้ประมาณ สาม ล้านถึง ห้า ล้าน อันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตกับภาระหนี้เนาะ แต่ถ้าเราอยากได้บ้าน สิบ ล้านล่ะ วิธีการนะคะก็คือการหาคนกู้ร่วม โดยปกติแล้วเนี่ยกู้ร่วมก็จะกู้ได้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งบางทีก็จะมีปัญหาเรื่องของอายุคุณพ่อคุณแม่ที่เขาอายุเยอะแล้ว ระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ยอาจจะได้น้อยแต่ได้เรื่องของรายได้นะคะอย่างที่สองคือพี่น้องที่เป็นสายเลือดเดียวกันก็คือสามารถกู้ร่วมกันได้ค่ะ ก็จะทำให้โอกาสในการกู้เนี่ยมากยิ่งขึ้น และสามีภรรยาค่ะก็กู้ร่วมกันได้อยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้มีคำถามนะคะ ตอนนี้เยอะมากๆเลยคือถ้าเป็นแฟนกันเฉยๆอยากจะกู้ร่วมกันทำได้ไหมก็ต้องบอกว่ากู้ร่วมกันได้ถึงแม้ไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ และตอนนี้ค่ะมีการเปิดโอกาสให้กับ แอล จี บี ที คิว ด้วยนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าต้องแสดงสถานะว่าเป็นคนรักกันจริงๆนะคะเขาถึงจะปล่อยกู้ให้ค่ะ ข้อดีมีเยอะแล้ว แล้วข้อเสียล่ะ มีอะไรบ้าง บอกเลยกู้ร่วมบางทีรักจบหนี้ไม่จบ ใครคิดจะกู้ร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องไม่ค่อยเป็นประเด็น แต่ถ้ากู้ร่วมกับแฟนหรือว่าสามีภรรยาอันนี้นะคะ ต้องดูให้ดีเนาะว่าเราจะรักกันยืนยาวหรือเปล่า เพราะบางทีผ่อนที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีนะคะ รักเราอาจจะไม่ยืนยาวเท่ากับงวดของธนาคาร เพราะฉะนั้นก่อนกู้ก็พิจารณาเรื่องนี้ดีๆด้วยนะคะ
ซื้อสังหาโทรหาอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ